อ๋อจะเป็นแบบไขลาน
ใช่เพราะสมัยนั้นเอดิสันประดิษฐ์เครื่องนี้ก่อนที่จะมีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็คือตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
ค่ะ
นะฮะ
นี่เครื่องแบบว่าดูแลดีมากเลยดูดิ
อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะเราต้องไขลานนะไขลานเพื่อให้มันทำงานขณะนี้ก็จะเป็นกลไกของการเก็บกำลัง
ค่ะ อืม อ๋อ
นะเสร็จแล้วเราก็จบหัวเข็มหัวเข็มเนี่ยมันจะทำด้วยพลอย
ค่ะ
นะครับ
ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
Siamese Patrol Play by Edison Military Band
โอ้โห
คือเพลง Siamese Patrol คือเพลงทหารราบหรือทหารองครักษ์รัชกาลที่ 5นะเล่นโดยวงเอดิสัน
ค่ะ อืม เป็นเพลงรับเสด็จ
ใช่เป็นเพลงรับเสด็จครับก็คือตอนที่พระองค์ท่านเสด็จไปยุโรปที่ 2ณวังวิลเลียมเฮอร์ประเทศเยอรมันก็มีเพลงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
และนี่ก็คือเล่นจริงๆ เครื่องนี้ทั้งเครื่องทั้งกระบอกเนี่ย100 กว่าปีหมดแล้ว
หญิงอึ้งมากเลยอ่ะยังเล่นได้อยู่
เล่นได้ครับปกติเลย
หญิงนึกถึงทหารเดิน
ใช่นี่คือเพลงมาร์ชของทหารเดินแล้วพระองค์ท่านก็อยู่ด้านหน้า
ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นเข็มใช่ไหมคะอันนี้สามารถเล่นวนได้นานไหมคะ
ใช่ อ่ะฮะ เดี๋ยวโทษนะครับเนี่ยกระบอกมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วบนกระบอกเนี่ยแหละมันก็จะมีลักษณะของการกัด
ค่ะ
ร่องเสียงเล็กๆเล็กๆก็มันก็จะไหลออกไป
อือฮึ โอ้โห
นะครับอายุกระบอกนี้ก็ ประมาณ102 ปีแล้ว
102 ปีนี่คือเป็นรุ่นคุณป้าของคุณยายหนิงนะคะ
ครับผม ปู่ทวดแล้ว <laughs> แล้วกับ
เป็นไขลานนะคะ
ลาน ใช่ครับผม
เวลาไขนี่ต้องไขนานไหมคะ
เราจะรู้สึกตึงมือครับ
อ๋อคือความรู้สึกเลย
เพราะว่า ใช่ต้องใช้ความรู้สึกใช้ประสบการณ์เขาช่วยเพราะว่าถ้าเราไขเกินลานมันจะขาดแล้วมันจะพังเลย
นั่นน่ะสิเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เล่นหีบเพลงไขสนุกมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ลานก็จะขาดไป
เป๊ะเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นเข็มต้องวางตรงไหนคะ
เข็ม วางตรงมุมนี้ครับตรงขอบและตรงริมตรงขอบ แต่อย่างน้อยต้องไขเพิ่ม อันนี้เขาเรียกว่า intro หรือว่าเกริ่นนำทำนอง
อืม
เพราะคนสมัยก่อนเพลงชาติจะไม่คุ้นหูมันเพิ่งเริ่มใช้3 ปีเอง
ค่ะ อ๋อมีเสียงร้องด้วยหนูเข้าใจว่าจะมีแต่เสียงดนตรี
อันนี้เป็นฉบับแรกเลย
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงปัจจุบันคือเพลง
ไม่ใช่เป็นฉบับเราเรียกฉบับทางการว่าอันนี้เป็นฉบับที่2 นะคือเนื้อเต็ม
ค่ะ
วาระบันทึกปี 2477
โอ้โห อันนี้คือเสียงบรรพบุรุษของเรา
ใช่เพลงชาติไทยเริ่มใช้
เราไม่รู้มาก่อน
2475 ผ่าน2
ค่ะ
ปีก็เป็นเพลงนี้เลย
โอ้โห แปลว่าพูดถึงเจ้าเครื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
หีบเสียงที่มีปากแตรหรือเครื่องจานเสียง
ก็เรียกว่าจานเสียง ทำไมถึงต้องมีหลายสีอันนี้มีความแตกต่างไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการใช้ของยุคแล้ว